สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรม 2 ซามูเอลบทที่ 24 ข้อ 15 ค่ะ ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงให้โรคระบาดเกิดขึ้นในอิสราเอล ตั้งแต่เวลาเช้าจนสิ้นเวลากำหนด และประชาชนที่ตายตั้งแต่เมืองดานถึงเบเอลเชบามี 70,000 คน ดาวิดเลือกให้เกิดโรคระบาดในอิสราเอล พระเจ้าก็ทรงโปรดประทานให้ตามนั้น อาจารย์ท่านหนึ่งได้สอนไว้ว่าบทลงโทษทั้ง3ที่พระเจ้าให้ดาวิดมีโอกาสเลือกนั้น เปรียบเสมือนอาวุธประจำพระองค์ของพระเจ้าที่ใช้ในการลงโทษมนุษย์ที่ไม่เชื่อฟัง ได้แก่ การกันดารอาหาร ภัยสงคราม และโรคระบาด ซึ่งพระเจ้าทรงใช้ตลอดสำหรับการตีสอน การลงโทษจากพระองค์ โดยเราจะพบได้ในพันธสัญญาเดิมหลายเล่มมาก แต่ดาวิดเป็นเพียงคนเดียวในพระคัมภีร์ที่ปรากฏว่าพระองค์ทรงให้โอกาสเลือกว่าจะรับบทลงโทษใดในเวลาเท่าใด ในพระคัมภีร์เปิดเผยชัดว่าดาวิดเลือกโรคระบาดด้วยเหตุผลที่ท่านมีความเชื่อว่าโรคระบาดนั้นเป็นมาจากพระเจ้าเท่านั้น ส่วนการกันดารอาหารหรือภัยสงครามอาจมีทางเกิดขึ้นด้วยน้ำมือมนุษย์ ฉะนั้นเพื่อแสดงความจำนนต่อพระเจ้าพระองค์เดียว ดาวิดขอเลือกโรคระบาดเป็นบทลงโทษในความบาปจากการนับจำนวนคนอิสราเอลและผลจากโรคระบาดนั้นก็มีคนตายไปถึง 70,000 คน ในสถานการณ์ปัจจุบันมีคริสเตียนจำนวนมากพยายามที่จะใคร่ครวญบทลงโทษที่พระเจ้ามักจะทรงใช้สำหรับลงโทษประชากรของพระองค์ เราจะพบว่าการศึกษาพระลักษณะของพระเจ้า น้ำพระทัยของพระเจ้าผ่านการใคร่ครวญพระคัมภีร์ ก็สามารถทำให้เราตีความเหตุการณ์บางอย่างในปัจจุบันได้ว่าอะไรที่เป็นการเตือนการตีสอนจากพระเจ้ามาถึงเราในปัจจุบัน จริงหรือไม่ ขอให้เราลองทบทวนให้ดีเถิด ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน